oh cuquí. Cote oh Cote cu oh cu cu oh cu cu oh gote oh gote oh gote cola. oh gote cola. oh gote

โอ้โขเทค่าโอ้โหเทค่าโอ้โหเทคขาโอ้โหเทค่าโอ้โหเทคเเค่ละอ้โหเทคเเ่ละโอ้โหเทคเเ่ละโอ้โหเทคเเค่ละอ้โหเทาม